จะเป็นยังไงเมื่อคุณทำงานกะกลางคืนของคุณอยู่ดีๆ คุณก็พบกับสิ่งผิดปกติในร้านของคุณ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าแปลกๆ หรือว่าเรื่องลี้ลับที่มันเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้อยู่ในแมปที่เราจะเล่นกันในวันนี้ที่มีชื่อว่า midnight fuel นั่นเองอะนะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือปั๊มน้ำมันหลังเที่ยงคืนนั่นเอง อ๋อ วันนี้ฉันก็ต้องเข้ากะดึกแล้วสินะ เฮ้ยทำงานที่นี่มันเหนื่อยจริงเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่ห้อง staff คนที่เข้ากะก่อนหน้าฉันรู้สึกว่าเขาจะจัดของไว้ดีเลยเนี่ย ทุกอย่างคือแน่นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน นิตยสารหรือว่าขนม staff only โอเค เราต้องเข้ามาที่ห้องนี้อ่ะเจ้าแมบคิดว่าจะเจอ jump scare <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า midnight fuel นะครับ โอเค แล้วก็ไปทำอะไรอะ go to the counter นะครับ แล้วก็เอาของมาเติม โอเค ไปเอาของมาเติม ไปเอาของมาเติมเฮ้ย เมื่อกี้เห็นประกาศอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ไม่ได้จะเล่นเกม ประกาศคนหายนะครับคุณผู้ชม เป็นเบคอนว่ะ เบคอนหายนะครับ ชื่อว่าแม็ก สูงทั้งหมด หก ฟุตเหรอ หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อายุ สิบหก ตาสีฟ้าว่ะ ใครพบเห็นโปรดแจ้ง นี่ขนาดผัดก่อนหน้าฉันเขาเติมไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย ฉันต้องเอาของมาเติมอีกล่ะ ไก่แช่แข็งรู้สึกว่าเติมตู้นี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง โอเค เติมเข้าไป เกมสยองขวัญใน Roblox ทุกเกมที่มันอยู่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ย มันต้องมีฉากเติมของเว้ย แต่ถ้าให้ผมเดานะครับ ต่อไปเราก็ต้องทำความสะอาด คือมันจะต้องมีพล็อตเรื่องประมาณแบบ สี่ห้า อย่างเนี่ย ทำความสะอาด ทิ้งขยะ เติมของนะครับ แล้วก็ไฟดับอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> คือ คือ คือมันตามๆกันมาแบบนี้จริงนะเว้ย quest ต่อไปคือจุดๆๆ อะไรคือจุดๆๆวะ อย่าเด้อ อย่าเพิ่งมีเรื่องประหลาดเด้อ รถหรือเปล่า จะมีคนมาเติมน้ำ Get a broom ต่อไปให้เราไปหยิบไม้กวาด อ๋อ โอเค ไปหยิบไม้กวาด อุ๊ย คือกอง กองขี้ <laughs> อดคิดไม่ได้ทำไมมันเหมือนพวกขี้ควายเลยวะ <laughs> มันมันมาตอนไหนอะเมื่อกี้ผมเติมของยังไม่มีเลย โอเค ไปเอาไม้กวาดกันดีกว่า เฮ้ย คือเมื่อกี้ผมร้องดังมากครับคุณผู้ชม ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบาเสียงให้ตอนผมตัดต่อนะ ไอ้บ้าแล้วตัวอะไรมันมายืนอยู่ในห้อง staff วะ เขาก็บอกอยู่ว่า staff only staff เท่านั้นนะรู้เรื่องไหม ทำความสะอาดขี้ควาย ใครไปเหยียบขี้ควายเข้ามาในนี้วะ กองสุดท้ายครับผม โอเค ต่อไปก็จุดๆๆเหมือนเดิม เรามาอยู่ในเคาน์เตอร์ก่อน เคาน์เตอร์นี่รู้สึกว่าจะเป็น safe zone ที่ดีที่สุดของเราแล้ว สิ่งที่ผมสงสัยตอนนี้นะครับ คือมันไม่มีลูกค้าเข้ามาเติมน้ำมันเลยเหรอวะ คือเราทำงานปั๊มน้ำมันนะเพื่อน ไม่มีคนมาเลย เอ้ย โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับผมอุ้ยนี่มันรถ รถใน จี ที เอ San Andreas ปะเนี่ย ไปบริการเติมน้ำมันให้ลูกค้านะครับ โอเค quest สวัสดีครับผม เอ่อ ขอ ขอดู โอ้โห กระสุน รถเขามีรอย โดนยิงมาด้วยคุณผู้ชม แย่แล้วไง ไปโดนอะไรมาครับเนี่ย โอเค แต่เติมน้ำมันให้เขาก่อนเลยกันนะ โอเค เรียบร้อยครับ จ่าย เอ้ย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  จ่ายตังค์ด้วยคุณ เฮ้ย คุณ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย เรียบร้อย โดนแล้วไง โดนบิดแล้ว ต่อไปนะก็คือไปทำความสะอาดส้วมครับคุณผู้ชม ไป ทำความสะอาด ทำความสะอาด คือหวังว่าเราจะไม่ ไม่โดนใช่ไหมรอบเนี้ย รอบนี้คือเปิดประตูห้องน้ำไปจะไม่โดนใช่ไหม เพราะงั้นคือผมขออนุญาตเอาหน้าไกลจอก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมก็เอาหน้าออก โอเค โอเคไม่มีนะครับผมมาเรามาทำความสะอาดดีกว่าดูดซ่วมดูดซ่วม quest ต่อไปนะครับก็คือจุดๆๆว่ะ อุ้ย สวัสดี นาย กำลังจะพูดว่ามันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม อยู่ในเคาน์เตอร์ก่อน safe zone ที่ดีสุดตอนนี้ quest มันคือจุดๆๆนะครับไม่รู้ว่ามันให้รออะไรเหมือนกันนะนะแต่ผม อ๋อรอลูกค้านี่เองกำลังจะพูดว่าผมรอมานานแล้วนะครับ อันนี้มีฮอทดอกด้วยกำลัง grill อยู่ใน grill นะครับ สวัสดีครับผมมีอะไรช่วยไหม ทำไมคนนี้เขาดูแปลกๆวะ ก็ใส่หมวกแบบเหมือนเหมือนพวกพ่อมดแม่มดเลย สวัสดีครับคุณโหหน้าหน้าตาแบบอย่างเมา สวัสดีมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าดูเหมือนว่าเขาจะหาของบางอย่างนะครับพ่อหนุ่มคนนี้หวังว่ามันจะไม่ใช่พวกโจรนะโอเคบริการลูกค้า เป็นไงบ้างครับคุณวันนี้เป็นวันที่ดีไหมเออก็ดีนะแต่ฉันต้องการนิตยสารผู้หญิงเซ็กซี่ล่ะไอหมอนี่มันเป็นพวกหื่นนะผู้ชม <laughs> มันมาซื้อนิตยสารผู้หญิงเซ็กซี่โอ้แล้วซื้อแบบสองเล่มด้วยนะขอบคุณนะบาย ไปแล้วครับลูกค้าคนแรกของเราที่เข้ามาในร้านสะดวกซื้อ ต่อมาคืออะไรอะเช็คเอาท์โอ้โหนั่นไงกลัวแล้ว โอ้จะมีฉากพวกนี้ต่อไปคือเขาให้เราไปทิ้งขยะครับคุณผู้ชม ดีไงถังขยะอยู่นี่ แย่แล้วไงคุณผู้ชมครับผมว่ามันต้องโดน มันต้องโดนแบบโดนแน่ฉากทิ้งขยะเนี่ยถามว่าผมรู้ได้ไงนั่นแหละเพราะว่าผมเล่นเกมผีสไตล์นี้มาแบบบ่อยแล้วไงใน Roblox อะ โอเคถือตุง Holy shit โอ้โห ไม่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  ทำไมผมไม่ไปเป็นหมอดูวะเนี่ย คือแบบเดาทุกสถานการณ์ออกหมดไอ้บ้าว่าแล้วนะว่ามันต้องเป็นพล็อตแบบนี้โอเคทิ้งขยะทิ้งขยะ ชัดเลย Reboot the power ชัดเลย <laughs> สิ่ง สิ่งที่ผมทำนายไว้ต้นเกมนะผู้ชมคือมันเป็นจริงหมดแล้วอุ้ย คือตอนนี้เนี่ยเราต้องไป restart power แล้ว power ที่มันให้ restart มันมันอยู่ไหนอะจากประสบการณ์ผมแล้วเนี่ยมันจะต้องอยู่ตามข้างร้านไหม โอเคไปดูไปดูข้างร้านไม่ก็หลังร้าน restart the power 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 เฮ้ยนี่ไงอ่าเจอแล้วครับอยู่หลังร้านนี่เอง reboot จังหวะตอน reboot นี่แหละมันจะเอาผมจากข้างหลังหรือไม่เฮ้ยจะ รีบเข้าร้านก่อนละกูแต่สิ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งเนี่ยครับคือผมสงสัยเรื่องคนหายเว้ยคุณผู้ชม คือไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันอุ๊ยไม่ได้แต่นั่งเล่นเกมไอ้เจ้าหมอเนี่ยคือมันหายไปได้ไงวะชื่อแม็กนะครับ คือเรายังไม่เห็นแบบบอก ใช่แน่ๆเจ้าแม็กอยู่หลังรถนี่แน่ครับคุณผู้ชมหรือหลังรถมันได้ป่าวะสวัสดีครับมีเพลงแบบเพลงกล่อมเด็กมาด้วยแสดงว่ามันเป็นคันนี้แหละคุณผู้ชมไอ้นี่แหละรถตู้จับเด็ก ขอบคุณที่มาใช้บริการครับ ปั๊มนี้เติมฟรีครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์ ต่อไปคือเอ่อหยิบสเปรย์นะครับ ตรงเคาน์เตอร์ โอเค แล้วไง เช็คกระจกเหรออ่ะจริงด้วยนะครับ Clean the window โอเค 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 ถ้าตามพล็อตเรื่องเกมสยองขวัญในซูเปอร์มาร์เก็ตของ Roblox เนี่ย ถ้าเกิดมีฉากเช็คกระจกแสดงว่าผมใกล้ได้กลับบ้านแล้วป่ะเนี่ย แน่นอนนะคุณผู้ชม แสดงว่ามันใกล้แล้วเว้ย เพราะงั้นคือเราจะมา Holy shit แต่ก่อนอื่นที่ผมจะกลับบ้านเนี่ย ผมต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้ตัวบ้านั่นมันคือตัวอะไรกันฟะ โอเค กลับ กลับเข้าไปในร้าน ไม่นะ ไม่นะ อยู่ในเคาน์เตอร์ อยู่ในเคาน์เตอร์ อย่านะวิ ลูกค้ารายต่อไปมาแล้ว รอบนี้มาแบบรถเต่าด้วยว่ะ มาแนวรถคุณปู่เนี่ยครับ โอ้โห ตัว เดินตัวเหลี่ยมมาเลย แต่ดูเหมือนว่าหน้าตารอบนี้คือมันเศร้าๆป่าววะลูกค้าคนเนี้ย สวัสดีครับผม คือมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า โอ้โห หน้าแบบบึ้งตึงมาเลยอะ ไม่รู้นะครับว่าเขาต้องการอะไร โอเค เพราะงั้นกลับไปอยู่ที่เคาน์เตอร์ก่อนดีกว่า เผื่อเขาต้องการอะไรแล้วเขาจะบอกเราได้นะครับ สวัสดีครับ ต้องการอะไรไหมครับคุณผู้หญิง สวัสดีพวก คุณเป็นไงเนี่ย ฮะ คุณเป็นอะไร ประมาณนั้นนะครับ เออฉันก็สบายดีนะ ฉันแค่ต้องการโซดา โซดาราคา สามจุดห้าหก เหรียญครับผม โอ้ ขอบคุณครับ แล้วก็คิดตังค์ครับผม ขอบคุณมากนะครับ อุ้ย มันกำลังมา อะไร อะไรมันกำลังมา สรุปไอ้ผีนั่นคือมันตามหลอกหลอนเราแบบจัดๆเนี่ยครับ สิงคนด้วยเหรอ quest ไม่บอกด้วยนะครับว่ามันให้ผมทำอะไรอะแล้วอะไรมันกำลังมาวะ อุ้ย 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 อะไร เทะ กัน กัน โอเค โอเค quest บอกว่าให้ดูตรงประตูไว้นะครับ monster มันกำลังมา โอเค สัตว์ประหลาดมันกำลังมา ถือปืนจ่อประตูไว้ สาม สอง หนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว Kill the monster ทำไมตอนวิ่งเข้ามามัน มันไม่ค่อยน่ากลัวเลยวะ <laughs> What the fuck ยิงซ้ำซะเลย จะถามจริงเถอะ คือฉันต้องการจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ คือเหมือนตัวเราแบบ นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ต้องการจะกลับบ้านแล้วเนี่ยครับ โอเค สำหรับงานในวันนี้เราก็คงเสร็จไว้ที่ตรงนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับ เขาให้เรามารอรถบัสนะครับ โอเค เพื่อที่จะกลับบ้าน สวัสดีครับผม สภาพรถบัสคือ กูขอทำงานต่อยันเช้าได้เปล่าวะ